มังกรติดไปที่ไหน จ๋าแป๊บนึงนะผมใส่กระสอบกลับบ้านเลยนะ จำปาป่าอ้อย ทุลีจำปารา วินไหนนะจำปาป่าอ้อยหนึ่งปีผ่านไปเวลาใจ มันเดินช้า เฝ้าคิดถึง จำปา มาพร้อมเงินตราค่าแรงไม่น้อยจะบินข้ามฟ้า กลับไปหาเนื้อพลอยแต่พอมาถึงไร่อ้อยไม่เจอสาวน้อยที่ชื่อ จำปาถูไปเรียกก็ไม่ออกหรอกไม่ได้กันพก อะไรกัน วันนี้วันเกิดแม่อายุครบเท่าไหร่74 ปีบริบูรณ์ เนี่ยไม่อ๋อวันเกิดแม่อ้อยแต่ขอเพลงให้แม่แดง หรือไง อ๋อแม่แดงเขาขอโลกยังมีผู้ชายกับอ้ายห้ามฝนบ่ให้ตกจังได้ ห้ามใจบ่ให้คือทอด เรียกแล้ว เรียกทั้งคืนเรียกเป็นกุมารเลย ถึงบ่ได้กอดได้แค่พาใจมาจอดความเหงา ดูแลมืออีกแล้วว่างไม่ได้ดูแลมือตลอดขอบคุณครับแม่วันเกิดนะขอให้แม่แข็งแรงแรงนะครับแม่ครับขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนนะ เอาตังค์ เอาของขวัญด้วยอ่ะกลับไปนั่งเลย ไหนดูซิใบต่อไปเลย คนแบกหน้ารองเท้าหน้าห้อง <coughs> โอเค เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เมื่อเราที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ ยาวไปไม่ยาวแล้ว พาดมนคนดีอะไรลูกหมาต้องไม่กินไปไหนแล้วมากัดกันดิ ท่านมนคนดีจ้ะ <coughs> เธอมี เรียกแล้ว ยายจ๋าใส่แมสให้หลานหน่อยดิ เธอมีมนต์ใดถึงมาใจ ของพี่ ยืนงงทันทีดังทุกพี่เขาสิงกายก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหมไปดูเด็กๆหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น ขอบคุณครับ ครับ ใคร ย่าบอกร้องเพลงแก้วพี่ไก่ให้หน่อย ย่าชอบอ่ะรู้จักแก้วพี่ไก่ไหม อีแก้วปิงไก่ ขายวัดย่าอยู่ไหน มาเวงเอาย่าเหรอแม่มานี่สิเอามีหลานก็ไม่บอก ทำไมเขาต้องบอกเราล่ะ นั่นสินะให้ย่ามาเต้นด้วยไปเรียกย่ามาเต้นเร็วลูกเต้นท่าไก่เร็วลูก ผู้หญิงคนนั้นคนไหน คนนี้นะมาเลยผู้หญิงคนนั้นมานี่มานี่แม่มานี่เร็วนี่มาโชว์ตัวนี่เร็วๆนี่เร็วๆผู้ชายข้างหลังเขาชอบ ผู้หญิงคนนั้นตายจากฉันร่วม10 กว่าปี จวบจนบัดนี้ฉันไม่มีเธอในหัวใจ เธอตายเพื่ออยู่เฮ้ย เอ้ยร้องได้นี่ร้องได้นี่ ร้องได้นี่มา พี่แก้วปิงไก่ ขายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะกองถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลามราคาไม่แพงแหมไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ไก่ย่างไก่หลานเนี่ยเชิญนั่งที่จ้ะ ไอ้หนูไปอยู่บ้านพี่เดี๋ยวไปลูก เล่นอย่างอื่นแทนจ้าลูก ฮะ ร้องเพลงจูบอ ซื้อก็เริ่มสิเบื่อใจไปหามึงเจ็บเย็บแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของครั้งเดียวว่าจือบ่ มา ซ้ายขวาเหยียบมาตรงกลางนะจ๊ะ
ขอบคุณไปยังแม่ๆทุกท่านนะครับ ดูวันนี้ไม่จุใจวันที่ 16 เมษายน จะเจอกับไรอัลกาจบัณฑิตที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารครับ งานเริ่มตั้งแต่ 12 ถึง 18 เมษายนนะครับ วัดเพชรสมุทรวรวิหารวันที่ 16 เมษายน
มาครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวจ้า ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวพี่เขาเล่นต่อนะฮะในสุสานต่อครับวันนี้หมดเวลาของท่านแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับขอให้ปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับนั่นคือบรรยากาศความสุขกับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ วันที่ 16 เมษายนจะเจอกับไรอัลอีกครั้งที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารครับ หลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตจัดรำวงต่อเนื่องให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันนะครับ หลังจากวันนี้จะเจอกับเราทีมงานพรจุฬาได้ที่วัดสหกรณ์โคสิตารามครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร งานเริ่มวันที่ 5 มีนาคมนะครับ ถึง 9 มีนาคมฝากไว้ด้วยครับ ไปร่วมบุญกับคณะกรรมการของทางวัดสหกรณ์ครับในช่วงนี้ไปกันต่อเนื่องกับพวกเราทีมงานด้านหน้าเวทีครับ เชฟมาต่อเนื่องไปครับอยู่ในช่วงของ เรา คือสุขความร่วมสนุกร่วมกันฮะจนกว่าจะหมดเวลาทำการแสดงครับ
จริงหรือเปล่า